มาทุกคน วันนี้เนาะ มาเบิ่งเทปการบันทึกการแข่งขันระหว่างคารินาปะทะกับเบโน1นั่นเองเนาะ เพราะว่าเบโน1นี่เห็นคลิป Aldousstar แพ้ให้กับคารีคนนี้ เพราะว่า Aldousstar น่าจะคาใจว่าเป็นแนวใดเนาะ ทาง Aldousstar คือแพ้คารีคนนี้เนาะ ในนามเมื่อทางเบโน1 ຫຼິ້ນอันดัสคือกันเนาะ ลาวก็อยากลองว่าอันดัสนี่แพ้ได้จังใดเนาะ ลาวก็คิดว่าแบบนี้เนาะ ข้อยเคยปะทะกับคารีคนนี้มาแล้ว ก็ฝีมือลาวค่อนข้างดีเนาะ มาทุกคน วันนี้สิเป็นอะไรเนาะ เป็นไผก็เห็นทางเบโน1 ลงคลิป แต่เป็นเวอร์ชันของทางเบโน1 นั่นเอง นี้จะเป็นเวอร์ชันของทาง Aldousstar เป็นหยัง Aldousstar คือลงคลิปวันนี้เนาะ เพราะว่า Aldousstar เข้ามาเป็นกรรมการ หรือเป็นสื่อกลางในการแข่งขันแมตช์นี้ทุกคน มา จังหวะนี้ก็ โอ้ เปิดก่อนสะท้อนเข้ามากะเดือดในต้นเกมทุกคนเนาะ มาใส่กันเลย แต่ว่า โอ้โห เลเวล 2 ปะทะกันเองทุกคนเนาะ แต่ว่าคารีต้องหนีตีลังกาไปก่อน โอ้โห คนนี้ก็อยู่ในทางแคน CRK นั่นเอง ส่วนเบโน1 ก็อยู่ EPIC นั่นเองเนาะทุกคนเนาะ เป็นแคนนี่ว่าสองคนนี้ก็มีชื่อเสียงที่สุด หรือว่าคารีอันแมตช์หลังๆ ก็เก็บทาง Aldousstar ไปนะทุกคน ก็บ่เป็นหยังทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาเบิ่งแมตช์ เทปบันทึกการแข่งขันระหว่างทางเบโน1 ปะทะกับคารีนาคนนี้ ถือว่าคารีนาคนนี้ก็สกิลในการเล่นของลาวนี่ก็บ่แม่นธรรมดา เพราะว่าลาวก็ติดท็อปประเทศมาคือกัน ทุกคน จังหวะนี้ก็บินมาใส่กับปั่นฟาดเข้ากกหูทางคารี คารีต้องตีลังกาไป แต่เฮ็ดอะไร จังหวะสิไปปาดเอาตัวแมปกลาง แต่ก็เป็นทางคารีเก็บแมปกลางได้ แต่ว่าจังหวะนี้ก็ปาสกิลฟาดหำของทางเบโน1 เบโน1 ก็ปั่นฟาดเข้ากกหูของคารี แต่ว่าเป็นทางเบโน1 เก็บทางคารีในต้นเกมสกอร์แรกไปได้นั่นเอง โอ้โห เบโน1 เนาะทุกคนเนาะ กะเข้ามาดักอยู่ในป่า แต่ว่าคารีนาเข้ามาตีลังกาปาดคลิปนั่นเอง แต่ว่าเบโน1 กำกำปั้นแน่นกำปั้นฟาด แต่ว่าคารีเอามีดปาดหำของทางเบโน1 เบโน1 เฮ็ดใด จังหวะนี้ จังหวะนี้ โอ้โห เบโน1 ต้องถอยเข้าป้อมไปก่อน เพราะว่าโดนทางคารีนี่ปาดสองสามบาดนี่เจ็บหนักเหลือเกิน แต่ว่ากลับไปเติมเลือด แต่ก็มาคือเก่า เพราะว่าเบโน1 บอกว่ามันเป็นไปบ่ได้ว่าคารีคนนี้สิปาดหำของข้อยได้ว่ะ หมายความแบบนี้นะ ในเกมทุกคน มาจังหวะนี้ทาง Aldousstar ก็เข้าไปเบิ่งเกม มื้อนี้ก็มันขนาดทุกคนเนาะ จังหวะนี้ก็ปั่นฟาด แต่ว่าเปิดก่อนสะท้อนรอ แต่ว่ามีคารีนาก็เปิดก่อนสะท้อน แต่ว่าจังหวะนี้เฮ็ดอะไร ตีลังกาไปมา แต่ว่าเบโน1 บ่จักนะเช่นใด เพราะว่ายังงมงาย เพราะว่าถืกคาถาวุ่นวายของทางคารีนั่นเอง คาถาวุ่นวายนี่เป็นคาถาขั้นสูงสุดของคารี เพราะว่าเป็นคารีตัวนี้เป็นออกเวทนั่นเอง แต่ว่ามีพลังคาถาวุ่นวาย โอ้โห กำลังว่าสิเว้าคาถาวุ่นวาย แต่โดนกำปั้น Aldousstar บ่แม่น โอ้ย อันดัสเบโน1 ทุกคน เว้าบ่อยากถืกทุกคน มันอยากคล่องแคล่ว มันบ่แม่นสอง บ่แม่นข้อยลิ้นแล้วมันอยากหลงๆ ลืมๆ ทุกคน จังหวะนี้เบโน1 ก็ปั่นฟาด แต่ว่าคารีตีลังกาหนีไปก่อน โอ้โห ท่าสกิลนี่เดินบ่เป็นหมดทุกคน อันคารีนี่มันต้องตีลังกาไปอย่างเดียว เพราะว่าเป็นสเต็ปของคารีนั่นเอง ມາທຸກຄົນ ຄາລີນາຄົນນີ້ຢູ່ໃນແຄນ CRK ນັ້ນເອງເນາະ. ຜູ້ໃດເປັນຫົວໜ້າແຄນກໍຝາກຕິດຕາມຊົມທຸກຄົນ. ກໍໜ້າຈະເຫັນທາງຊ່ອງເບໂນ1 ກໍເອົາລົງທາງ YouTube ໄປກ່ອນທຸກຄົນເນາະ ແລ້ວກໍລົງທາງຊ່ອງ TikTok ຂອງລາວ. ກໍທຸກຄົນໜ້າຈະເຫັນແລ້ວ ກໍເປັນເວີຊັນ ຫຼືວ່າເປັນເສີບຂອງລາວເອງ. ນີ້ຈະເປັນເວີຊັນຂອງການພາກຂອງ Aldousstar ທຸກຄົນເນາະ. ມາທຸກຄົນ Aldousstar ກໍໄປບອກເຈົ້າຂອງລິຂະສິດວ່າລົງຄລິບໄດ້ບໍ່ ເອົາອີກໜຶ່ງບອກວ່າລົງໄດ້ທຸກຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ Aldousstar ກໍຢາກເບິ່ງແມັດຢຸດໂລກ ຫຼືແມັດຢຸດລົມຫາຍໃຈທັງສອງຝ່າຍ ວ່າ FC ທັງສອງຄົນກໍເຄີຍເຫັນອັນຄາລີຄົນນີ້ເກັບທາງ Aldousstar ໄປແລ້ວທຸກຄົນ ມື້ນັ້ນເນາະ. ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງທຸກຄົນເນາະ ເກມກິລາມີແພ້ມີຊະນະທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າເປັນໃນຕົ້ນເກມນີ້ເປັນທາງເບໂນ1 ນີ້ ໂອ້ໂຫ ກົດທາງຄາລີຄົນນີ້ໜັກເຫຼືອເກີນ. ຄາລີກໍໜີເຂົ້າປ້ອມຢ່າງດຽວ ເພາະວ່າອອກມາກໍໜ້າຈະໂດນກຳປັ້ນທາງເບໂນ1 ນີ້ຟາດເຂົ້າກົກຫູແນ່ນອນ. ເບໂນ1 ນີ້ກໍຂຶ້ນຊື່ວ່າເປັນບຸກຄົນໜຶ່ງທີ່ມີຜູ້ຕິດຕາມທາງ TikTok ນີ້ໃກ້ຈະຮອດແສນຄົນແລ້ວເນາະ. ຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທາງເບໂນ1 ຄືກັນ. ວັນຟ້າ ແຕ່ວ່າຄາລີຕີລັງກາໜີໄປກ່ອນ ຈັງຫວະນີ້ເຊັ່ນໃດ ອັນດັດກໍເບໂນ1 ນີ້ກໍຢືນເກັກລໍຖ້າທາງຄາລີ ຄາລີນີ້ກະໂດດໄປມາ ແຕ່ວ່າໂດນຄາຖາວົນວາຍກຳປັ້ນລັດ ບໍ່ແມ່ນ ອັນດັດຂອງເບໂນ1 ກະຊິບິນເຂົ້າໃນປ້ອມວ່າຈະຟາດຄູ່ກໍຄູ່ ຄາລີເປີດກໍສະທ້ອນລໍປັນຟາດບາດໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າທາງເບໂນ1 ເກັບທາງຄາລີ. ໂອ້ໂຫ ສະກໍຕອນນີ້ນຳຫ່າງໄປເຖິງ 3 ທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າທາງເບໂນ1 ກໍເກືອບໄປຄືກັນ ຈັງຫວະນີ້ກໍ ໂອ້ໂຫ ມາບໍ່ຮູ້ມາຕອນໃດ ແຕ່ວ່າຄາລີນີ້ເກັບໄປກ່ອນທຸກຄົນເນາະ. ໂອ້ໂຫ ຄາລີກໍບໍ່ແມ່ນທຳມະດາທຸກຄົນ ໃນປາຍເກມນີ້ມັນແບບທາງຄາລີນີ້ ໂອ້ໂຫ ມາຈັງຫວະນີ້ກໍໃສ່ກັນ ເມົາແຕ່ພາກທຸກຄົນ ແຕ່ເປັນທາງເບໂນ1 ນີ້ຟາດເອົາສະກໍໄປກ່ອນທຸກຄົນ. ມາຈັງຫວະນີ້ບໍ່ຮູ້ມາຕອນໃດ ແຕ່ວ່າ ໂອ້ໂຫ ມາຕະຫຼອດຈົນ Aldousstar ນີ້ຟ້າເກືອບຈະບໍ່ທັນ. ມາ ເບໂນ1 ກໍຊິກັບບ້ານ ເພາະວ່າເຂົ້າມາໃນປ້ອມ ແຕ່ວ່າກຳປັ້ນວ່າຊິເກັບຫາກ່ອນທຸກຄົນເນາະ. ຈັງຫວະນີ້ກໍທາງປ້ອມຍິງກຳປັ້ນຟາດບາດໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າຄາລີກໍຊິໄປເຕີມເລືອດ ຊິປັ້ນ ໂອ້ໂຫ ກຳປັ້ນວ່າຊິຟາດບາດໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າໂດນມີດທາງຄາລີນີ້ເກັບທາງເບໂນ1 ໄປກ່ອນທຸກຄົນ. ມາ ຈັງຫວະນີ້ກໍໄປປາຍເກມທຸກຄົນເນາະ. ຕອນນີ້ສະກໍຢູ່ທີ່ 4-2 ເບໂນ1 ກໍບໍ່ຢູ່ໃນປ່າໃນບູ ເຮັດຫຍັງຊຸ່ມມັນນັ່ງຂີ້ບໍ່ຢູ່ ແຕ່ວ່າເປັນທາງຄາລີໄດ້ເປີດແມັບໄປເຫັນເບໂນ1 ນັ່ງຂີ້ຢູ່ທຸກຄົນ. ເບໂນ1 ຕ້ອງຖອຍໄປກ່ອນ ບໍ່ເຫັນເອົາແກ້ສົ່ງຢູ່ກີ້ນີ້ເນາະ. ໂອ້ໂຫ ອັນນີ້ກໍເປັນອັດຖະລົດລົດໃໝ່ທຸກຄົນ ໃນການພາກຂອງຂ້ອຍເນາະ. ໂອ້ ເບໂນ1 ໄປນັ່ງຂີ້ຢູ່ໃນປ່າ ແຕ່ວ່າຄາລີທີ່ເປີດແມັບໄປເຫັນນັ້ນ ຕ້ອງປົບໜີໄປກ່ອນກີ້ນີ້. ມາ ສະກໍກໍຢູ່ທີ່ 2-4 ນັ້ນເອງເນາະ. ຈັງຫວະນີ້ຄາລີນີ້ບໍ່ກ້າອອກມາຈາກປ້ອມເລີຍ ເພາະວ່າຖ້າອອກມາກໍໜ້າຈະບໍ່ລອດທາງເບໂນ1 ເນາະ. ຢູ່ໃນທີ່ວ່າກາງໆ ຈະໄປປາຍເກມແລ້ວ. ຕອນນີ້ກໍຄາລີຈົນ 16 17 ນາທີແລ້ວ ຖ້າ Aldousstar ກໍຈະເຂົ້າໄປທຸບປ້ອມນະ ຖ້າເລື່ອງຈິງທາງຂອງ Aldousstar ນະເນາະ. ແຕ່ວ່າອັນນີ້ກໍເປັນທາງເບໂນ1 ເນາະ ລາວກໍຢາກລອງວັດສີມື ແຕ່ວ່າປາຍເກມກໍໜ້າເບິ່ງໃນຄລິບທາງເບໂນ1 ເນາະທຸກຄົນເນາະ ມັນໜ້າຈະເຫັນເນາະ. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ເປັນເວີຊັນຂອງ Aldousstar ເນາະ ການພາກຂອງ Aldousstar ຊ່ອງ Aldousstar ກໍຂໍອະນຸຍາດລົງຄລິບຂອງທາງເບໂນ1 ເນາະ. ມາ คารีก็ยังบ่ไปใส่อยู่แต่ว่ายังอยู่ในป้อมบ่ฮู้เฮ็ดหยังอยู่คารีนี่เขาบอกเบโน1ออกมาดูสิใส่กกหูจัก2-3บาทนี่แต่คารีก็ยังบอกมาว่ากูสิออกไปเฮ็ดหยังวะออกไปกูก็เจ็บแล้วเนาะเพิ่นว่าเพิ่นหมายความในนี้เนาะแต่ว่าโอ้โหทางเบโน1ก็เริ่มงดงิดบ่ร้องไห้ถ้าทางคารีออกมาก็บ่มาจากจังหวะนี้ก็ปั้น ทางเบโน1ก็ปั้นฟาดเข้ากกหูแต่ว่าโดนคารีอันสกิล กระถาวุ่นวายเฮ็ดทางเบโน1นี่วุ่นวายเนาะบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดใดแต่ว่าโดนทางคารีเข้าไปปาดหำ2-3บาทแต่ว่าเป็นทางอันดัดของเบโน1นี่กับปั้นยกเข้ากกหูของคารีบ่ฮู้มีดคารีสีปาดหำของทางเบโน1เข้าหรือบ่แต่ก็เป็นคารีเก็บไป3-4โอ้โหเริ่มสีบ่แน่บ่นอนแล้วทุกคนตอนนี้เนาะ มันก็บ่แม่นธรรมดาคือกันนะทาง คารีคนนี้เนาะ ซื่อว่าเคยเก็บทาง อันดับท็อป1และก็ทาง Aldousstar นี่ก็ถือว่าค่อยก็ยอมรับว่าเราสีมือเก่งในปลายเกมในต้นเกมเราก็สู้น่าสิบ่ได้เนาะเบิ่งสถานการณ์ในการลิ้นครั้งนี้ Aldousstar ก็เบิ่งเข้าไปวิเคราะห์เกมอยู่ในการลิ้นมื้อนั้นออกมาจังหวะนี้โอ้โหเสียอะไรจังหวะนี้ก็ใส่กันอยู่ในกลางเกมทุกคนเนาะกับปั้นอันทางเบโน1กับปั้นยกเข้ากกหูของทางคารีแต่ว่าคารีนี่เสียอะไรจังหวะนี้โอ้โหยังมีเกาะโอ้โหคารีมีเกาะอันเกาะเกิดอมตะแต่ว่าคารีก็ใช้คาถาวุ่นวาย เบโน1ฟาดบ่ถึกแต่ว่าเป็นทางคารีเก็บของทางเบโน1นี่ไปได้นั่นเองทุกคนเนาะ วันนี้ภาคนี้อาจสิบ่เลียนไหลจังหวะนี้โอ้โห จังหวะนี้ทุกคนโอ้โหเสียเอาในป้อมเป็นคารีเก็บหรือบอกเปิดเขาสะท้อนรอแต่เป็นคารีเอาในป้อมทุกคนโอ้โห วาบใส่หน้าใส่ตาทางเบโน1อันทางอดัตเบโน1บอกว่ามายามหน้ายามตาถึงในหน้าบ้านแล้วเนาะว่ะมาจังหวะนี้ก็บินมาใส่สกอร์นี่จะเป็นสกอร์ ซีตีเสมอได้หรือบ่แต่ว่าสิเป็นโอ้โหคารีต้องถอยตีลังกาใช้คาถาวนวายหนีไปก่อนจังหวะนี้ย่างเริ่มซาแล้วโอ้โหตอนนี้อันที่ว่าบวกขึ้นเราใส่เกาะทุกคนเกาะเติมเลือดเองกับปันฟาดบัตรหนึ่งปัดสองก็เป็นทาง คารีนี่ตายให้ทางเบโน1เนาะเบโน1ก็วาร์ปโซโอ้โหมึงมาวาร์ปสกูก่อนให้ยังว่าเบโน1หมายเขาดิเนาะ เปิดแมปเห็นแล้วคารีตีลังกาว่าวาร์ปวาร์ปวาร์ปใส่ทางหน้าอยู่ ตอนนี้เบโน1วาร์ปวาร์ปใส่วาร์ปทางเบโน1นี่อันดาเบโน1ก็บินไปใส่กับปันฟาดเข้ากกหูเปิดเกาะสะท้อนรอแต่ว่า สัตว์มาหนึ่งเริ่มสีโบเข้าแต่ทางคารีก็เปิดเกาะสะท้อนคือกันตอนนี้มีทางคลิปเข้ามาแต่ก็เป็นทางคารีนี่ใช้มีดอันเข้าโอ้ เรียบร้อยทุกคนราชตาพักบ่ทันทุกคนเนาะแต่ก็เป็นคารีเอา